เราทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วนะคะว่าในปลาทะเลเนี่ยมีทั้งโอเมก้า 3 แล้วก็มีทั้งโปรตีนที่สำคัญที่สุดค่ะ มี Calcium และส่วนที่เหลือจากการทำลูกชิ้นปลาของตัวยูเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหัวปลานะคะก้างปลา สิ่งเหล่านั้นค่ะยูคิดว่ามันน่าจะทำมาเป็นประโยชน์ให้กับคนได้ทานกัน แต่ว่าจะทำยังไงให้ทานง่ายแล้วก็มี nutrition มากที่สุดค่ะ จุดที่ทำให้เราสนใจเกี่ยวกับเรื่องก้างปลาค่ะ ก็คือตอนนั้นเองเนี่ยมีญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาที่โรงงานอยู่ค่ะ เข้ามาขอหนังปลาทั้งหมดไปทำคอลลาเจนยูก็คิดว่าคอลลาเจนเนี่ยเขามี value มากเลย และกลับมาคิดตอนนั้นว่า waste ของ product เราเนี่ยเยอะมากนะคะ ก็คือในส่วนของก้างปลาที่ยูก็เลยคิดว่าเราน่าจะเอา waste เนี่ยมาทำอะไรให้มีประโยชน์สูงสุด ก็เลยเริ่มไปวิจัย แล้วก็ขอทุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติค่ะ จากการวิจัยกว่า 3 ปี เราได้ค้นพบว่า Calcium จากปลาทะเลน้ำลึกเนี่ยมีประโยชน์ต่อกระดูกและฟัน แล้วก็สามารถดูดซึมได้ดีที่สุด นอกจากนี้นะคะ ก็ประกอบไปด้วยแร่ธาตุมากกว่า 13 ชนิด ซึ่งสามารถช่วยในเรื่องของการลดความเสี่ยงของการเป็นโรคกระดูกเสื่อมและโรคกระดูกพรุนค่ะ ความยากนะคะในขั้นตอนการผลิตที่เราไม่คิดมาก่อน เพราะว่าเราทำในห้องแลบตลอด พอเรากลับมาทำเองค่ะไอสิ่งที่เราคาดคิดไว้ว่าจาก 100 กิโลเนี่ยสิ่งที่เราจะ production ใหม่เนี่ยมันควรจะได้ 50 หรือ 30 กิโล ปรากฏว่ามันเหลือเพียงแค่ 7 ขีด ต้นทุนการผลิตในเชิงธุรกิจเนี่ยมันไม่ควรจะไปต่อ แต่ว่าพอหลังจากที่เราได้ขายไปแล้วเนี่ยผลลัพธ์ทางใจมันมากกว่า มันเลยทำให้เราต้องเดินต่อ นอกจากนี้นะคะมันก็เป็นเวสที่เราเนี่ยมีอยู่แล้ว เราก็เลยไม่ได้คิดว่ามันจะเสียหายอะไรมาก ถ้าเกิดว่าเราจะทำต่อไป อีกอย่างหนึ่งคือเราเนี่ยได้รับรางวัล Calcium ฟอร์มที่สามารถดูดซึมได้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็โมเลกุลเล็กที่สุดค่ะ เราคิดว่าสิ่งที่ท้าทายที่สุดเนี่ยก็คือการลงมือทำในสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนค่ะ ซึ่งสิ่งสำคัญเนี่ยค่ะไม่ใช่ในเรื่องของแค่ความคิดเท่านั้น สิ่งเหล่านั้นค่ะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเกิดเราไม่มีสิ่งที่เรียกว่านวัตกรรม ซึ่งนวัตกรรมเนี่ยนอกจากจะเป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์เพื่อทำให้เกิดมูลค่าในเรื่องของธุรกิจแล้ว นวัตกรรมก็เป็นตัวชี้วัดว่าใครจะเป็นผู้นำหรือผู้ตามในเส้นทางธุรกิจค่ะ